ขาดกระทะเนื้อย่างนี่แล้ว
เอ้าแล้วเราสิกินจังใดล่ะวะที่นี่พี่เพชรลืมกระทะเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อจ้าว่าพี่เพชรสิแก้โตจังใดแก้ปัญหาจังใดเด้อจ้ะแม่นจ้ะ เอ้า สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ้มจ้าน้องอิมจ้ายินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็อยู่ไห้เด้อจ้าหัวตาเอาควายเขาคอกเมื่อกี้ละจ้าแม่แล้วจ้าคุณผู้ชมนั่นก็คือ
แม่แล้วจ้า แม่ นั่นจ้า
คอกควายของเฮาเด้อจ้าแม่นจ้าพุ่นนะจ้าอันนี้ก็เป็นควายน้อยเด้อจ้า
แม่ แม่
แล้วจ้าคุณผู้ชม
น่ารักอีหลีจ้า
แม่แล้วจ้าคุณผู้ชมจ้า ก็คือว่ามื้อนี้เด้อจ้าน้องอิมโชคดีอีหลีจ้าจ้าเพราะว่ามื้อนี้นี่พี่เพชรบอกว่าสิมาโชว์ฝีมือในการเฮ็ดหมูกระทะให้น้องอิมกินไหมจ้าแม่นแล้วจ้า ต่อเลยจ้าก็คือว่าพี่เพชรบอกว่าสิเฮ็ดหมูกระทะกินตืมฮ้อนนะจ้าคุณผู้ชมเอ้า อุ้ม อากาศร้อนๆจังซี่นี่เป็นหยังเฮาก็ต้องกินตืมฮ้อนบ้านเมืองเขาพากันกินไข่ห่อน โอ้ยแบบคันไข่ห่อนนี่เฮาเฮ็ดมาหลายเที่ยแล้วน้องอุ๋มอิ๋มก็สิเฮ็ดแปลกแนวจักหน่อยเด้อจ้า
อ๋อ
ก็เลยว่าตืมห่อนจ้าให้มันห่อนไปอีกจ้า
แม่แล้วจ้าเพราะว่าตอนนี้นี่อากาศก็
ฮ้อนห่อนเด้อจ้าคุณผู้ชมก็สั่นไปเบิ่งเลยจ้าว่าพี่เพชรสิเฮ็ดแซ่บบ่เนาะจ้าไปเลย คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้
น้อง
อิมกสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮของเฮาเด้อจ้า
แม่นจ้านี่ก็สิเป็น
อันนี้ก็เป็นงัวเด้อจ้านี่จ้ากำลังกินหญ้าอยู่เด้อจ้า
แม่แล้วจ้า
คุณผู้ชม คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้เฮาก็สิไปเบิ่งพี่เพชรเด้อจ้าว่าพี่เพชรกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่นะจ้าไปเลยจ้า
แม่แล้วจ้า
พี่เพชร
จ้า
เฮ็ดอิหยังอยู่จ้า
กำลังเตรียมของเฮ็ดเนื้อย่างให้น้องอุ๋มอิ๋มนี่แหล้ว
ขาดอิหยังบ่จ้า
<laughs> ครบซุแนวขาดอย่างเดียวเท่านั้นลูก
เอ้าขาดอีหยังจ้ะ
ขาดกระทะเนื้อย่างนี่แล้ว
เอ้าแล้วเราสิกินจังใดล่ะวะที่นี่
บ่ใช่ปัญหาเดี๋ยวพี่เพชรแก้ไขให้แก้ไขสถานการณ์ให้
มันสิแก่จังใด
โอ้ยจ้า
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าติดตามเด้อ
โอเคจ้ะก็สั่นจ้ะพี่เพชรลืมกระทะเด้อจ้ะ
คุณผู้ชม
เบิ่งเด้อจ้ะว่าพี่เพชรสิแก้โตจังใดแก้ปัญหาจังใดเด้อจ้ะแม่นจ้ะ เออคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ได้ feel แบบ สวนสัตว์สวนสัตว์นะคะแล้วก็ธรรมชาติมากเลยนะคะใช่แล้วค่ะข้างหลังเราก็จะเป็นวัวควายกำลังกินหญ้าอยู่นะคะ
ใช่ วัวนะคะ
เอาคือว่าควายเข้าคอกแล้ว
อ๋อควายน้อยจ้ะควายน้อยออกมายังเหลนจ้ะ แม่เหลือควายนะคะเหลือควายน้อยตัวเดียวค่ะ
จ้ะ น้องคะเนื้อย่างพี่ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะ
โห
โอ้
ตอนนี้เราก็ได้
เนื้อหมูแล้วนะคะ
ของแล้วนะคะแล้วก็น้ำจิ้มแล้วค่ะ
ก็จะมีมีอะไรคะ
ปูอาดมีหมูยอมีเนื้อ
หมูยอมีมีเนื้อของเฮานะคะ
แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ผักค่ะโหน่ากินมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เตามาอยู่ข้างหน้าเราแล้วก็จะร้อนเพิ่มนะคะ
เราก็จะ ตื่มมาตื่มร้อนนะคะ
เติมฮ้อนนะคะ
ตอนนี้เราไม่มีกระทะดูนะคะ พี่เพชรจะใช้อะไร มาเลยค่ะพี่เพชร ไหนคะกระทะของเรา
นี่
ว้าว
ว้า ว
มันถาดว่าแม่นดินั่น
เอ้าก็ลืมเอากระทะมาเนาะบ่จำซอยกันเว้ย
ถาดเสลดเหรอ
ถ้าสแตนเลสลวดสแตนเลสน้ำมันขี้กระเทอะ
ถาดสแตนเลส
<laughs> เอาเอาเลยนะ โอ้พอดีค่ะเอาไปเลยตะเกียบคนละอัน
มันสิบูบล ขอบคุณค่ะพี่เพชรไม่กินด้วยกัน
เอามันสิบ่ไหลลงติ
หืม
โอ้ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วเอาคือฮ้อนไว้แต่บัดที่นี่
เอาคือดีค่ะวะ
โอ้ยเสียบบ่เสียบกูอยู่อยู่กับกระทะเด้อ
แสดงว่าของแท้แน่นอน
โอ้โหร้อนแล้ว
โอ้ยแม่กวางเข้ากล้อง
<laughs>
โอ้ยเข้าอีกแล้วแขนเข้าอีกแล้ว
วันนี้ไม่กลัว
ป้าดขอจะแขน
ว้าวห้ากะสี
ขนาดขอจะแขนด้วยนี่
ห้ากะสี
จะย่อยผมลงนิดนึง
แม่ห้ากะสีเอาเนื้อขึ้นไปย่างคือจังเนื้อย่างของแขนเลย
ควันบ่ลูก แม่ว่า
ใครที่ยังไม่เคยเห็นแม่กวางนะครับตอนนี้ดูแขนไปก่อนนะครับ
อุ้ยหอม
คุณน่ะ อุ้ยสุกอยู่เด้อ
อันนี้แผนสำรองของพี่เพชรนะคะ
ถือว่าผ่านไหมลูกพี่เพชร
ผ่านอยู่ค่ะผ่าน
ก็
เก่งไหมพี่เพชรนี่
อยู่ค่ะพอกินได้เพราะว่ายังไงหนูก็ต้องได้กินนี่จ้าคุณผู้ชม
ไหนช่วยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มของเรา
ว้าว
โอ้โห
อร่อยมาก
ว่าจะอร่อยไหมนะคะ
วางหอนเด้อ
ผักสดๆอร่อยกว่า
เป็นไงคะ อุ้ยตื่นเบิด
อร่อยมากๆ
วันไฟแดดแขน
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เสียไปเยี่ยม
ยังไม่ได้รสชาติจ้ะ เอาไหมจ้ะเอาไหม คือจังเนื้อย่างเลยจ้ะ
<laughs> เกิดเนี่ยยาง
เป็นเนื้อย่าง <laughs> จีจ้ะ โอ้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 นี่จ้ะ
เธอคือซุ่มอยากแต่นั่งอิ่มนี่
อืม อืม แก้วเลยจ้ะ
ยังไงอีมี่
แซ่บแต่จะว่าอย่างไม่ค่อยแหลก
ไม่เขียวเจ้าของว่าดีวะนะกินได้ขนม
เอออันนั้นมันเป็นน้ำเขียวมันไม่ได้เกี่ยวกับกระทะเลยเดี๋ยวนี้
ว่าแล้วว่ากับคืนความคิดไม่เอากระทะมาก
<laughs> อืมกินได้บ่บัดนี้กินได้บ่
กินได้จ้ะ อืม
อื
อืม
ม
ตอนนี้เขากำลังกบเกลื่อนความผิดอยู่
<laughs>
นี่จ้าคุณผู้ชม อืมแต่ก็แซ่บเลยจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะแม่นุ่ย อืม
สุดยอด สุดยอด
กินแบบร้อนๆนะลูกเนาะเฮียแตกซะซะ
อืมอ
เป็นไงลูก
ร่อย
เป็นบรรยากาศแบบใดเฮียแตกซะซะกินแบบร้อนๆ
คือว่าเบิร์นไขมันไปในตัว
ออกกำลังกายไม่ได้ช่วยอะไรเลย เราทีหลังเรามากินเนื้อย่างดีกว่าเหงื่อออกเยอะ อากาศร้อนๆอย่างนี้
<laughs> วัดซัก
มันนี่ฮาล่าพี่ๆนะลูกเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้แม่จะได้ไปพูดไปเลยย่ายมากินน้ำ
อืม
แต่แซ่บแต่ลูกป้าด
สำหรับมื้อนี้
ควันหุ่ม
ขยำก่อนแล้วจับแป๊บนึง
ขอตัวลาพี่ๆเพราะว่า ค่ำแล้วเราก็หลายนาทีแล้วนะลูกเนาะ
แม่เหรอจ้ะ
สำหรับผู้ใดที่ลืมกระทะก็อย่าลืมนะจ๊ะเด้อถาดกระซอยประโยชน์ได้อยู่
แม่นจ้ะมือนี้เฮ้าคงสองสามสามสี่ห้า
หลายคน
หลายคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมือหน้าจังสิมาพอกันไหมสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊าย
นะครับ นี่คือตัวการที่คนลืมกระทะของเรานะครับ
จะยั่วๆจ้ะ
ยั่วจ้ะ
โอเค